สวัสดีครับทุกคนหลังห่างหายกันไป หลายเดือนเลยนะฮะที่ไม่ได้ทำคลิปมานะครับวันนี้ก็ว่างๆนะก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับไหนๆก็ใกล้ๆนี้ ลูกงูปี สองพันยี่สิบสี่ เราใกล้ที่จะออกมาแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะมาดูคลิปลูกงูแต่ละคลัชของเรานะฮะวันนี้เลยมาทำคลิปให้ดูว่าปีที่ผ่านมาทางผมทำ combo อะไรเก็บไว้บ้างนะครับแล้วก็มีเก็บตัวไหนมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตนะครับมาดูกันว่ามันโตแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหน้าตาเปลี่ยนไปไหมสีสัน สวยขึ้นไหมความน่าจะเป็นในการที่จะเข้าผสมในเร็วนี้จะพร้อมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะมาดูตัวแรกกันนะฮะตัวแรกก็เป็นยีนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับตอนนี้แล้วก็พยายามสรรหาอะไหล่มาเก็บทำนะครับตัวนี้ก็ เป็นยีน เอ็น อาร์ Mandarin นะครับ เอ็น อาร์ Mandarin ถามว่าจุดเด่นของมันจริงๆแล้วนะครับคือในเรื่องของสีล้วนๆเลยนะครับ เอ็น อาร์ Mandarin ตัวนี้เป็น Mandarin โมนะครับแค่นั้นนะครับสองยีนแต่ว่ามันทำให้ สีของโมเนี่ยดูแบบ ส้มขึ้นมาสุดๆเลยนะครับแล้วก็มันเป็นส้มคนละโทนกันกับ คนละโทนกันกับ โอ ดี คนละโทนกันกับไซเปรสนะครับมันจะเป็นส้มของของเขาโดยเฉพาะครับคือมองปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยแยกออกนะครับว่ามันใช่ โอ ดี ไหม นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่สีของ โอ ดี มันเป็นสีของ เอ็น อาร์ Mandarin นะครับทำเข้ากับ combo นั้นๆนะครับ Mandarin โมแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตัวอื่นนะครับที่มีแมนดารินอ่ะมาดูกันนะครับตัวนี้ เป็น แมนดารินเอ่อ Red Stripe Blackhead นะครับ Mandarin Red Stripe Blackhead Het Hypo นะครับคือโปรเจกต์ของผมเนี่ย ใจอ่ะอยากจะทำเป็น Super Mandarin Hypo นะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนคงเห็นแล้วนะครับในคลิปของต่างประเทศว่ามันส้มสวยมากๆนะครับแต่ว่าไหนๆจะทำละเราก็ทำ combo ใหญ่ๆไปเลยนะครับตัวนี้ก็เลยเลือกเก็บเป็น Red Stripe เอ่อ Blackhead Mandarin Het Hypo ไปเลยนะครับเพราะว่า Red Stripe ก็เป็นยีนหนึ่งที่ช่วยทำให้สีเอ่อจะดันออกมาเป็นโทนน้ำตาลแดงๆนะครับคิดว่าถ้าเกิดว่าแปลงร่างเป็น Super Mandarin Red Stripe แล้วน่าจะสวยมากๆนะครับ โอเค เมื่อกี้ผ่านตัวตัวผู้ตัวเมื่อสักครู่ไปแล้วนะครับตัวผู้ตัวเมื่อสักครู่เนี่ยผมเอาเข้ามาจากทางคิโนวานะครับของเพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้เองนะครับแล้วก็พยายามหาอะไหล่ตัวเมียที่เอามาเข้าเขาอยู่เพิ่นมาเจอตัวนี้ในบ้านเราพอดีนะครับฝีมือคนไทย breed นะครับก็ต้องขอบคุณทางเซ็กซี่บอลนะครับทางกิจเนี่ยแบ่งตัวนี้มาให้ตัวนี้เป็น Hurricane เอ็น อาร์ Mandarin Hypo ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ ถามว่า ดูยังไงว่ามีแมนดารินนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ายีนพื้นฐานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสีเป็นยังไงนะครับ คือถ้าเป็นพื้นฐานของเอ่อ Hurricane Hypo เนี่ยสีเขาจะไม่ออกโทนนี้นะครับ สีเขาจะออกโทนเทา นะครับ ออกมาเป็นสีเทาๆน้ำตาล หม่นๆนะครับ แต่พอได้ เอ็น อาร์ Mandarin เข้ามาใส่ปั๊บเนี่ย สีเขาจะเด้งขึ้นมามากๆเลย แล้วแทนที่จะออกเป็นโทนสีเทาๆนะครับ มันออกมาเป็นโทนแบบ อย่างเงี้ยครับ แดงๆ เหลืองๆ เด้งขึ้นมาแบบชัดๆเลยนะครับ ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่ามีแมนดารินแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคู่นี้เข้ากันแล้วเนี่ยคิดว่าโอกาสลุ้นพวก combo ใหญ่ๆ มีทั้ง Red Stripe มีทั้ง Black Head นะครับ มีทั้ง Hurricane ผสมใน Super Mandarin Hypo ผมคิดว่า สุดๆครับ บอกได้เลยขอเวลานิดหนึ่ง โอเค แล้วเราก็มาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ เอ่อเป็นอะไหล่ที่ผมทำวางแผนจะทำแบบพวก axanthic สวยๆงามๆนะครับ ตัวนี้เป็น Pastel OD แค่นั้นนะครับ Pastel OD Double Het Axanthic ดี จี นะครับ คือ Het Axanthic เนี่ยมันส่งผลมากเลยนะครับ ที่ทำให้สีของ combo ทั่วๆไปนั้นๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ คือมันจะ มันจะ fade ลงเยอะครับ ปกติ โอ ดี Pastel เนี่ย สีจะไม่ไม่ fade ขนาดนี้ครับ แต่ตัวนี้เป็น Double Het Axanthic ดี จี นะครับ คือ Het Axanthic เนี่ยมันมันทำให้สี fade ลงมากๆนะครับ ออกเป็น จะโทนเทาๆแล้วครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นโปรเจกต์พวก ดี จี Axanthic นะครับ แล้วก็มี combo ใส่เข้าไป ปีนี้ลูกงูปีนี้นะครับ ผมก็ทำ Axanthic ได้หลายคลาสเหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆคอยติดตามดู ข้ามมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผม ชอบมากนะครับ คือดูแล้วมันโคตรสวยอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะจับสีออกมาเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ Leopard วาย บี นะครับ ปกติ Axanthic Clown เนี่ยเราหา combo ให้ดูในไทยเนี่ยค่อนข้างยาก แม้กระทั่งอเมริกาเองนะครับ คือ combo เขาจะยังไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น Leopard วาย บี Axanthic Clown นะครับ ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ ผมวางแผนทำโปรเจกต์เอ่อ Axanthic ดี จี Clown ใน combo ใหญ่ๆนะครับ ก็ลองติดตามกันในเร็วๆนี้นะครับ นี่เป็นเพศผู้คิดว่าปลายปีนี้ก็ได้ลุ้นแล้วนะครับ อ่านอกจาก Axanthic Cloud นะครับ ผมก็ยังมีโปรเจกต์ทำพวก ดี จี Cloud นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยลูกงูที่ลุ้นหน้า ดี จี Cloud Combo เนี่ยก็ได้หลายคลัชนะครับเดี๋ยวฝากติดตามดูแต่ตัวนี้นะครับเป็น Red Stripe นะครับอันนี้เป็นยีนหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเหมือนกันนะครับ Red Stripe วาย บี ดี จี H Cloud นะครับ Red Stripe วาย บี ดี จี H Cloud คือ Red Stripe วาย บี ดี จี เนี่ยเขาสวยมากๆเลย นะครับทั้งสีโดยรวมสีข้างตัวความใสนะครับ แล้วก็ fade ของ Red Stripe เนี่ยเขาโอเคมากๆเวลาเข้ากับ ดี จี นะครับ จะให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็นเป็น morph เดียวกันเลยนะครับแต่เพศผู้กับเพศเมีย นะครับแต่โทนสีเนี่ยค่อนข้าง มีความแตกต่าง นะครับก็เลยยังลุ้นอยู่นะครับว่าตัวในมือผมเนี่ยจะมีไฟผสมด้วยหรือเปล่านะครับ แต่เป็นโปรเจกต์ที่เอามาทำ combo ดี จี Cloud ที่แปลกๆนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วก็ลูกงูปีนี้ก็มีให้ลุ้นนะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูกันนะครับตัวนี้จะเป็นโปรเจกต์ในปีหน้านะครับ นะมาดูกันต่อนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผม hold back เอาไว้นะครับของปี ที่แล้วนะครับตัวนี้เป็น โอ ดี วาย บี Pastel Confusion นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ H Cloud ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี นะครับ โอ ดี วาย บี Pastel Confusion H Cloud Post เอช ดี จี นะครับคือ ผมอยากทำพวก Confusion เนี่ยเอา Super OD ยัดใส่เข้าไปนะครับแล้วแปลงร่างให้มันเป็น ดี จี Cloud นะครับก็เลยทำโปรเจกต์นี้ข้างตัวสวยมากๆนะครับ ก็รอลุ้นกันส่วนตัวผมคิดว่าโอกาสสำหรับตัวเนี้ย มีสูงทั้งในเรื่องของสีแล้วก็ ความคลีนนะครับผมก็เลยกันตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับก็คิดว่าโอกาสที่จะมี ดี จี ค่อนข้าง สูงแต่เดี๋ยวก็ต้องลองลุ้นกันนะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็น combo Cloud นะครับที่ผมเก็บไว้ทำโปรเจกต์พวก Cloud combo แปลกๆนะครับตัวนี้เป็น จี เอช ไอ Spot Nose วาย บี Cloud นะครับแล้วก็ ลุ้นกันว่ามี Red Stripe ด้วยหรือเปล่านะครับ จี เอช ไอ Spot Nose วาย บี Cloud Post Red Stripe นะครับก็ น่าเท่มากๆนะครับสำหรับ จี เอช ไอ Combo ใน Cloud นะครับแล้วก็สีก็ ดีมากเลย นี่ไซส์ก็หลายร้อยกรัมแล้วนะครับก็ยังดูโอเคอยู่ นะครับดูดีมากเลย มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำเป็น ดี จี Hypo นะครับ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต Enchi ดี จี Het Hypo นะครับ ช็อกโกแลต Enchi ช็อกโกแลต Enchi ดี จี Het Hypo แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไปเป็นพวก Triple Recessive นะครับ ใส่ Cloud ใส่ Axanthic เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ น่าจะออกมา สวยงาม โอเค มา ดูกันอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก็บไว้ทำโปรเจกต์ แปลกๆนะครับ เป็น Cypress Fire นะครับ Double Head Sunset Ultra Male นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวผม ชอบสีของ Ultra Male มากกว่า Monarch นะครับ ก็เลยเลือกเก็บเป็นเป็น Ultra Male นะครับ อะไรก็จะเก็บเป็น Ultra Male ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็อยากอยากดูนะครับว่าทำออกมาถ้าเกิดว่าเป็นตัวเต็ม Sunset Ultra Male เนี่ย สีแล้วก็ลายมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Cypress ด้วย Cypress ก็ช่วยส่งในส่วนของสีน้ำตาลแดงอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเถิดเอามาใส่ทั้ง เป็น Sunset เป็น Ultra Male ผสมกัน ผมคิดว่ามันน่าจะแปลกมากๆนะครับ คือยังยังไม่เคยมีใครทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ โอเค เรามาข้ามพวก Recessive เดี่ยวแล้วก็ Double Recessive กันนะครับ ตัวนี้ เป็น Triple Het เลยนะครับ เป็นลูกงูที่ผมทำเก็บเองเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต่างชาติสนใจมากนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยให้นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ Enchi นะครับ ดูสีดู contrast ของเขา Enchi นะครับ แต่เป็น Triple Het เอ่อ Sunset Grail นะครับ คือ Sunset เอ่อ Cloud แล้วก็ Lavender Albino นะครับ ก็ ตัวเขากินดีมากครับ ก็พยายามที่จะ ทำความสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็ลุ้นกันว่าภายในปีสองปีนี้ จะ ให้ไข่ได้ไหมนะครับ แล้วก็มาคอยให้เพื่อนๆมาคอยลุ้นกันด้วยนะครับ มาช่วยลุ้นกันด้วย Enchi Triple Het Sunset Grail นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเต็มหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ตัวนี้เป็น Blackhead Leopard นะครับ Blackhead Leopard Ultra Male นะครับ คือมันได้ทั้ง Blackhead ได้ทั้ง Leopard นะครับ มันดึงทำให้สีของ Ultra Male เนี่ยออกเป็นโทนน้ำตาลเข้มๆนะครับ เพราะปกติ Ultra Male ถ้าเกิดว่าเป็น combo อื่นที่ไม่ได้มี Blackhead เข้าไปด้วยเนี่ย สีเขาจะ fade อ่อนกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ แล้วก็นอกจากเนี้ยนะครับ ผมก็จะมีเก็บพวก Triple Recessive พวก Paint Cloud Hypo นะครับ แล้วก็พวก เอ่อ Double Het เอ่อ ดี จี ไตรสไตรป์อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นจะเป็นโปรเจกต์ระยะยาวนะครับแต่เก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละก็น่าใช้เวลาอีกอย่างต่ำๆก็ต้องมีปีครึ่งถึงสองปีนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันว่า combo พวกนี้ถ้าออกมาเป็นตัวเต็มแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับน่าสนใจที่จะทำต่อใหม่นะครับอ่ะมาอีกตัวหนึ่งปิดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นลูกงูที่ผมทำเองนะครับแล้วเก็บเลือกเก็บเอาไว้เลยตัวนี้เป็น Super OD Enchi นะครับ Double Het Lavender Albino Cloud นะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Pos Het Pied นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกับตัวอื่นผมก็เลยคัดเก็บเอาไว้นะครับ ลุ้นทำเอ่อ Holy Grail ใน combo ของ Super OD นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ลูกปูปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันใกล้ออกแล้วนะครับของผมเองเนี่ยน่าจะเริ่มเจาะไข่น่าจะเป็นอีก week สอง week ข้างหน้านี้ครับยังไงฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับผมก็จะมีอัปเดตทางเพจอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครสนใจใครชอบตัวไหนทักมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับปีนี้ผมทำได้อยู่ประมาณคร่าวๆกลมๆก็ประมาณเจ็ดสิบคลาสนะครับ ก็เป็น combo ที่ เรียกว่าตั้งใจทำแทบจะ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up อะครับคือ พ่อไหนแม่ไหนไม่ทำงานตามโปรเจกต์ตาม plan ผมก็ไม่ไม่ทำต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้น ลูกงูออกมาก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ อยากเก็บอยากเอาตัวไหนไปเพื่อพัฒนาต่อก็ลองเลือกดูกันนะครับมีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วหวังว่าเร็วๆนี้ผมจะมีคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนละกันสวัสดีครับ